ขุดอีกแล้วนะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำเมียก็สั่งให้ทำ ทำทารารำทำทำ จำต้องก้มหน้าทน เรา เป็นเพียงเกษตรกรจนจน ใช่ลูกนายพันใช่หลานนายพล โทเรา แค่คน เกษตร <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
อุ๊
น
ย สวัสี่ดีน้าหนวดค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เพลงเพราะจังเลยค่ะ ชอบจังเพลงนี้ <laughs> ค่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมฮะ โอ้โห
ร้องให้ฟังบ่อยๆนะคะ
มันเหมือนกับว่ามันได้ฟีลมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้ากับชีวิตแล้วมันถ้าเป็นมันเดินชีวิตเดินอะไรจะชอบมากใช่ไหม
ทั้งเพราะและทั้งโดนใจเลยค่ะน้าหนวดขา
วันนี้นะครับวันนี้น้าหนวดเนี่ย จะมาปลูกมะเดื่อฝรั่งที่เสียบใส่ตอใหญ่จำได้ไหมตอเนี้ย
ฟริง
นี่ เสียบไปแล้วฮะ ตอนนี้มี3สายพันธุ์
ว้าว 3 สายพันธุ์
นะครับแล้วผมตัดยอดไปรอบนึงแล้วนี่เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่
แนะนำหน่อยค่ะ มีอะไรตรงไหนบ้าง
โอ้มีสายพันธุ์เด็ดทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
เด็ดหนึ่งก็คือ บารอนนี่
บารอนนี่ค่ะ
ใช่ฮะนี่เด็ดสองคือ ไวท์สเลล
ไว้อิสราเอลค่ะ
เด็ดสามคือ
คือ
คุโรบุตะ
คุรุมิสุ
มิสุ
อย่างนั้นหนวดนี่ดูใบก็จะจำหน้ามันได้แล้วใช่ไหมคะ
จำได้ฮะดูไปจำได้
ทรงสวยมากนะหนวดเหมือนบอนไซเลยค่ะ
ต้นไม้เนี่ยก็จะเหมือนกับเมียนะฮะ
ฮะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
คือต่อให้เมียกับน้องเมียจะเป็นแฝดกันแต่เราก็จำได้
น่ารัก <laughs>
แค่เราอาจจะทำเป็นแบบ
สับสน
สับสนเฉยๆ
แต่จริงๆก็จำได้อยู่ แหม
สามสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันตอนนี้เราจะปลูกลงหลุมผมขุดหลุมเนี่ยน่าจะประมาณ50
ค่ะ
คูณ 50ได้
หลุมกว้างแล้วก็ลึกมาก นี่ขุดตอนเช้าถึงเย็นเลยใช่ไหมคะเนี่ยน้าหนวดสับระวังหน่อย
ก็ขุด โอ้ โหตาย ท่อฮะ
<laughs>
โอ้โหขุดทั้งหมดนี่ ตรงนี้เนาะ
เกือบ เกือบเกือบ
เกือบ เอาไม่เป็นไร
ค่ะ <laughs>
ขุด 50 คูณ 50นะฮะขุดตั้งแต่เช้าจนเนี่ยครับเพิ่งเสร็จตะกี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาขี้วัวลงนะฮะเดี๋ยวมาดูสูตรกันก่อน สูตรการปลูกง่ายๆเหมือนเดิม
ต้องสับฝั่งนี้นะคะ
ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่สิ่งที่เราต้องใส่ลงไปนี่คือแกลบนะครับ
ฮะ
เราจะใส่แกลบลงไปนะฮะ
ไหนคะ
นี่ครับ
ขี้งัวนะหนวดขี้งัว
จริงๆแล้วแกลบครับของน้องบูมครับ ขายแกลบเสร็จแล้วมันก็แถมขี้งัวมาให้ด้วยครับ
โอ้ <laughs> น้องบูมได้ยินคงจะดีใจไม่ใช่น้อย
ภูมิใจมากเลยน้องบุ๋มจะภูมิใจมากในตัวของน้าหนวดนะฮะ
ค่ะ
เป็นเราก็จะใส่ขี้วัวเนี่ยฮะก็เอาขี้วัวผสมกับดินเพราะว่ามะเดื่อของเราเป็นมะเดื่อฝรั่งที่เป็นตออุทุมพร เดี๋ยวผมให้ดูรากก่อนนะ โอ้โหหนัก
หนักนะหนวดหนัก
เห็นไหมฮะ
รากทะลุกระถางแล้วนะคะ
นี่ ต้องให้รากในประมาณนี้นะ รากเยอะปุ๊บเนี่ยก็
คือต้นนี้นะหนวดไปขุดตอมา แล้วก็ชำตอจนรากเดินดีออกยอดดี
ใช่แล้วก็แตกกิ่งมา
แล้วก็แตกกิ่งมา
แล้วก็ตัดกิ่ง
แล้วก็ตัดกิ่งมะเดื่ออุทุมพรออก
แล้วก็เสียบ
แล้วก็เสียบมะเดื่อฝรั่งใส่
ไม่ได้เสียบใส่ตอทีเดียวแต่เสียบใส่กิ่งที่แตกออกจากตอ
อ๋อ
นะครับ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีส่วนอันนี้นะฮะ
รากทะลุกระถาง
อันนี้คืออะไรรู้ไหม นี่คือ
กรรไกร
รู้ไหมทำไมต้องวางอยู่ตรงนี้
เออ
นั้นหนวดไม่อยากห่างกันไกล
อิ๊ว
รู้ไหมทำไมถึงไม่อยากห่างกันไกล
<laughs> ทำไมคะ
เวลาห่างกันไกล หัวใจพี่ยังเจ็บจอ
เอ้ย เลยเอากรรไกรมาอยู่ด้วยใกล้ๆนะคะ
นี่
นี่เอากรรไกรมาเตรียมเล่นมุกโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ไม่มันตั้งอยู่แบบนี้ไม่รู้ใครตั้งไว้
อ่า
คลุกเคล้าขี้วัวให้เข้ากันกับดิน นี่ อย่างเงี้ยฮะ คุณจะถ่ายใกล้เลยเดี๋ยวโดนจอบเลยนี่ เดี๋ยวหาว่าแกล้งอีก
ชินแล้ว
ชินอะไรเหรอก็ไม่ได้แกล้งวันนี้ก็บอกว่าไม่ได้แกล้ง
คือต่อให้ทำจริงๆก็ไม่สนใจหรอก
<laughs> นี่ คลุกไหมฮะ
<laughs>
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ คือเราจะใส่ลงไปแล้วก็ปลูกเลยไม่ได้ ต้องคลุกกับดินก่อน
คลุกก่อนครับขี้วัวเนี่ยมันจะเค็ม
เพื่อลดความเค็มของขี้วัว
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ขี้วัวอยู่ที่หนึ่งดินอยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
พอวิ่งลงไปในดินก็ไม่มีธาตุอาหาร
ค่ะ
พอทะลุดินลงไปไปเจอขี้วัวก็เค็ม
เค็ม
นะก็คือพอเค็มแล้วก็สต็อปรากเน่าหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคลุกดินกับขี้วัวไหนเข้ากันก่อน
คือมันก็จะอบอยู่ในนั้นก็จะร้อนด้วย ถ้าไม่คลุกเข้ากับดินไว้เลยนะคะ
ใช่ครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ซีเรียสนะเรื่องกระถางนะ เราสามารถจะวางลงไปทั้งกระถางก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวรากเขาจะเจาะเอง
แต่อันนี้ซีเรียสเพื่อจะเอากระถางไปใช้ต่อใช่ไหม
ต้องเอากระถางไปใช้จริงๆแล้วไม่ใช่จะปลูกครับวันนี้ คือไม่มีกระถาง
ค่ะ
ไซส์นี้มันไม่มีมันหมด ก็เลยต้องขุดอะไรก็ต้องมาปลูก จริงๆแล้วเนี่ยมีคนถามซื้อนะแต่ว่าผม
ค่ะ
มันส่งยากมันใหญ่เกินนะเพราะนี่กระถาง15นะนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระถาง15นิ้วนะครับซึ่งใหญ่มากนะแล้วหนักด้วยเพราะว่า
น่าจะ20ค่ะนั่นวะ
20 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นั่นแหละประมาณนั้นฮะ ใช่กระถาง20ครับซึ่งมันใหญ่มาก มันก็จะส่งยาก อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องการที่จะปลูกไว้เป็นต้นตัวอย่างด้วยนะครับ พอเราคลุกเข้าแล้วเราก็ กดขึ้นมาไว้ข้างๆก่อน
ดินอร่อยนะคะ
ใช่ฮะ
กลายจากดินปกติธรรมดาก็ผสมขี้งัวก็กลายเป็นดินอร่อยสำหรับต้นไม้นะคะ
ทีนี้เอามา ทีนี้เราก็ใส่เกลือ ฮึบ
โอ้โหอุตส่าห์แบบโยนให้รับยากยังรับได้นะคะ
เกลือลงไปฮะ
เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะพี่ๆ
ใส่เสมอครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ นี่ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ เทออก
เทออก ได้ไหมคะน้านวลให้ผู้ช่วยไปช่วยไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หมดแรง
แป๊บนึงนะฮะ โอเค
ลุ้นรากโอเคเลย รากเกาะดีนะคะ
ทีนี้เราก็หาทิศนะครับ อย่าให้กิ่งไหนอยู่ด้านไหน หัว อึ๊บ เห็นนะฮะ ทิศนี้สวยไหม
สวยสวยแล้วค่ะ
โอเคนะครับ ทิศได้ทีนี้ก็ กวาดดินที่เรากวาดขึ้นมาที่ลงไปฮะ
ว้าว <laughs>
นี่ นี่ ทีนี้ผมมี อันนี้ พอดีวันก่อนพี่เขามาชิมมะเดื่อฝรั่ง พี่แจ็คกับพี่บุ้มอันนี้นะฮะ มาชิมมะเดื่อฝรั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ เอาปุ๋ยหมักโยนไว้ให้กระสอบหนึ่งสามกระสอบ
สามสามค่ะสาม
ฮะ แล้วก็ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ไม่รู้ใส่อะไรบ้างอย่าถามนะครับ คือก็อะไรไม่ใส่หมดแหละ นี่เราก็คลุกปุ๋ยหมักให้เข้ากัน
ใส่ตับไตไส้พุง
นี่ คลุกปุ๋ยหมักให้เข้ากันนะครับ แล้วก็กวาดดินทีนี้ กวาดอย่าให้รู้ว่าเราทำอะไรตรงนี้ เกลี่ยให้เสมอ ช่วงนี้ แล้งใช่ไหมโกะ
แล้งค่ะน้าหนวดค่ะ
ช่วงหน้าแล้งเราก็ทำเป็นแอ่งกระทะไปหน่อยนึง นี่นะครับ หน้าแล้งก็ทำเป็นแอ่งกระทะหน้าร้อนหน้าฝนก็ พูนดินขึ้นนะครับ เฮ้ย โดนโคลน นี่
อันนี้ผู้สังเกตการณ์นะคะ
ผู้สังเกตการณ์นะครับ
<laughs> มาคอยสังเกตการณ์
น้องกิตสวัสดียังครับ สวัสดีครับ
น่ารักมากเลย มาคอยดูแลคุณพ่อนะคะ
นี่นะครับ
สวยงามมากเลยค่ะนะ
สวยไหมโก
สวยนะหนวดสวยมากเลยนี่ ให้พี่ๆดูนะคะ สวยงามมากเลย พี่กิตเอามือเทียบขนาดตอให้พี่ๆดูหน่อยค่ะ ข้างหลัง หนูเอาตอเอามือไปข้างหลังตอ อย่างนั้นเลยลูก นี่ตอใหญ่มากนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางตอก็ประมาณ 4-5 นิ้วนะคะ
หลังจากนั้นก็หาพวก หญ้าห้องหญ้าแห้งนะฮะ
พี่กิตไปเปิดน้ำให้หน่อยลูก
ถ้าใครมีฟางก็เอาฟางมาใส่ได้นะครับ
เปิดแป๊กข้างเสาทางนู้นลูก
ถ้ามีฟางก็ ใส่ฟางลงไปนะครับ
มีหญ้าแห้งอะไรเงี้ยก็ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีฟางหญ้าแห้งก็ใส่ลงไปได้เหมือนกัน
นี่ไงนะหนวดหญ้าแห้งใช้ได้ไหม
นะครับได้ครับ นี่แหละ เดี๋ยวเราก็เอาหญ้าแห้งใส่ลงไป เก็บความชื้น อย่าลืมนะครับหลังจากที่ ปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ย ใส่น้ำจนให้แบบว่าล้นเลยเอาให้เลย
อืม
เอาให้ชุ่มเลยชุ่มเลยทีแรก นะครับเอาให้ชุ่มแบบว่าน้ำ
อิ่ม
อิ่มตัวคือดินไม่มีฟองอากาศข้างในละ
ค่ะ
ให้ดินเนี่ยไปเกาะรากให้หมดเลย ทุกรูขุมขนของราก นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ วันต่อไปก็ลดปกติวันละครั้ง อันนี้ที่ปลูกกันก่อนใช่ไหมฮะ
วันก่อน
นี่ เริ่มงามแล้วครับ ทางนี้ยังไม่จับปุ๋ยแต่ว่ายอดเริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกยอดนะครับแตกยอดใหม่ ครับทางนี้ก็เหมือนกัน ไม้ที่สังเกตได้นะครับมะเดื่อฝรั่งนี่เราดูที่ยอดนะครับ นี่ยอดเริ่มแตกแล้วถ้ายอดไม่แตกเนี่ย เราปลูกไว้ประมาณสัก อย่าเร็วเกินนะ ให้ดูสถานการณ์ประมาณสัก3 อาทิตย์นะ3 อาทิตย์หลังจากที่เราปลูกเนี่ยถ้ายอดไม่แตกเนี่ยแสดงว่า รากเขาอาจจะ กินไม่ดี ดินไม่อุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะรากมีปัญหา
ที่มีปัญหา
เอาอย่างนี้ก่อนถ้าสมมติว่า3 อาทิตย์ไม่แตกลองตัดยอดใหม่ดู
ค่ะ
ตัดเพื่อให้เขาแตกตาขึ้นมาใหม่ พอตัดแตกตาขึ้นมาใหม่ถ้าสมมติว่าตัดแล้วตาไม่แตก ลื้อเลย
หรือเลยปลูกใหม่
ใช่ครับลื้อขึ้นมาดูว่า
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอย่างเราก็ปลูกได้ขยายเป็น
ใช่ฮะเราจะกลัวทำไมล่ะครับเพราะเราลื้อมาเพื่อต้องการคือถ้าเรากลัวก็หมายถึงว่าตายซะเปล่าๆไม่โตเปล่าเลี้ยงไม่โตไม่ตายไม่โตไม่ได้กินผลอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราลื้อขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ปลูกไปใหม่เพราะมันเป็นระบบรากของตออุทุมพรเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกฮะ
ค่ะ
ถ้าเราลื้อขึ้นมาเสร็จปุ๊บเห็นรากดำๆบ้างอะไรบ้างเนี่ย ลื้อปุ๊บเห็นรากดำเห็นรากเป็นเปื่อยอะไรพวกเนี้ยตัดทิ้งอะ ตัดทิ้งริดใบตัดกิ่งออกให้เหลือตาประมาณสัก 2-3 ตาพอแค่นั้นเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะสวยงามมาก
สวยมาก เดี๋ยวน้าหนวดจะทำการรดน้ำต่อไอ้วิธีการรดน้ำอันนี้ไม่ต้องบอกนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือง่ายๆนะครับแค่ เอาสายยางมาถ้ามีสปริงเกอร์ก็สปริงเกอร์แต่ว่าการหลังจากปลูกเสร็จปุ๊บรอบแรกเนี่ยอัดน้ำเนี่ยจนเต็มเลยให้มันอัดเอาฟองอากาศออกให้หมดอันนี้คือครั้งแรกนะครับหลังจากที่เราปลูกแต่หลังจากนั้นก็คือรดวันละครั้งปกตินะครับฉีดปกติให้เขาชุ่มปกติ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆส่วนกิ่งเนี่ยผมจะพยายาม แต่งออกนะครับให้เหลือ สายพันธุ์ละ1กิ่งพอนี่กิ่งเขาเยอะเกิน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันเดี๋ยวผมขอฝากช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน ช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนแล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้น้าหนวดลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้พี่ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ต่อฮะยังมีอีกหลุมหนึ่งเดี๋ยวไปขุด อีกหลุมหนึ่งนะปลูกต่อ